วันนี้เวลา 10:24 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนื่องในวันทหารผ่านศึกวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกปักรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติให้คงอยู่และเป็นการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทย องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ทำหน้าที่ดูแลให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกทหารนอกประจำการตลอดจนผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงของชาติโดยจัดให้มีพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึกเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้มีผู้แทนส่วนราชการต่างๆหน่วยงานผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยสมาคมชมรมมูลนิธิตลอดจนทหารผ่านศึกนอกประจำการกรณีสงครามต่างๆร่วมในพิธีด้วย